ครับผมสวัสดีครับผมพบกับผมอาจารย์พีทบ้านสวนเหมือนเดิมนะครับกับช่อง Pirada Channel สถานีเกษตรออนไลน์นะครับ วันนี้นะครับเรามี เทคนิคดีๆเกี่ยวกับการ ให้อาหารปลานะครับซึ่ง ผมได้เลี้ยงปลาหมอนะครับไว้นะครับ เป็นบ่อพลาสติกนะครับ ขนาดความกว้าง2เมตรยาว15เมตรลึก80เซนนะฮะซึ่งเป็นรุ่นทดลองเลี้ยงนะครับประมาณ500ตัวนะครับวันนี้เราจะมานำเสนอเทคนิค เกี่ยวกับเรื่องของการให้อาหารปลานะครับอย่าลืมติดตามชมนะครับ ครับในส่วนของการให้อาหารปลานะครับในตอนเช้านะครับผมจะ ให้สายหน่อยนะฮะหมายถึงว่า แดดเริ่มออกนะฮะ คือจริงๆเนี่ยปลาเนี่ยเป็นสัตว์เลือดเย็นนะฮะเวลาเขา จะไวต่อการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินะครับถ้า ยังเช้ามากอากาศยังเย็นนะครับ ก็จะทำให้เขากินอาหาร ไม่ ได้น้อยลงนะฮะไม่เก่งนะครับเพราะฉะนั้นเราต้อง มีการ ให้เขาปรับอุณหภูมิก่อนเล็กน้อยนะครับโดยเฉพาะในช่วงเช้าๆนะครับ โอเคครับก่อนอื่นเราก็จะมีการเคาะนะครับภาชนะเพื่อให้ เขา รู้ว่าเรามาให้อาหารแล้วนะครับ อาหารปลาก็จะเริ่มมาแล้วนะครับ นะเคาะแบบนี้นะครับ เมื่อปลาได้ยินสัญญาณก็จะเริ่มมาแล้วนะครับ พอปลาเริ่มมาเราก็จะเริ่มหว่านให้อาหารนะครับ ช่วงแรกๆปลาก็จะกินค่อนข้างรวดเร็วนะครับ เราจะสังเกต การ กินของปลานะฮะ เราจะหว่านไป ทั่วๆก่อนนะครับ บางๆรอบแรกนะครับ คือเทคนิคการให้อาหารปลานะฮะ เราไม่ควรที่จะ หว่านแล้วก็ทิ้งไปเลยนะฮะ เพราะจะทำให้ บางทีเนี่ย ปลาเนี่ยเขาจะ บางวันเขากินมากกินน้อยไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช้านี้ผมรู้สึกได้เลยว่า ปลาเขาไม่ค่อยกินอาหารเพราะว่า เมื่อคืนฝนตกนะฮะ นะแล้วก็บรรยากาศเมื่อวานเนี่ยทั้งวันก็จะ แดดไม่ค่อยมีนะครับฟ้าปิดนะครับ สังเกตว่าถ้าวันไหนที่แดดดีๆนะฮะแดดดีๆ ปลาจะกินอาหารได้ดีกว่านะครับ ในช่วงนี้ก็เวลาอยู่ประมาณสัก 7 โมงนะฮะ7 โมง นี่นะครับปลาเขาจะเริ่มกินนะครับจากที่ผมหว่านไปนะครับ ปลาของผมนี่ตอนนี้อายุอยู่ประมาณ2 เดือนนิดๆครับ2 เดือน ผมลงปลาวันที่28 กรกฎาคม 2563 นะฮะ2 เดือน 3 วัน2 เดือน2 เดือน 3 วันประมาณนี้นะครับ เมื่อปลาเขากินอาหารที่เราหว่านรอบแรกเริ่มหมดแล้วนะฮะเราก็จะต้อง หว่านให้ ต่อเนื่องนะฮะ ถ้า นะฮะถ้า เราหว่านเสร็จแล้วเราไปทำอย่างอื่นแล้วกลับมาอาหารหมดนะฮะ อันนี้ไม่แนะนำนะครับเพราะว่า เวลาปลาที่เรากินอาหารไปแล้วเนี่ย ถ้าเราขาดตอนหรือต่อเนื่องในการให้อาหารนะครับ อาหารที่ปลากินเข้าไปแล้วนะครับก็จะ เริ่มอืดนะฮะจะเริ่มอืด นะทำให้ ปลาเนี่ยอิ่ม นะครับ โดยที่เขายังไม่ได้กินเต็มที่นะครับ เพราะนั้นการให้อาหารปลานะครับเราควรที่จะให้ต่อเนื่องนะครับแต่ให้น้อยๆนะครับหว่านให้เรื่อยๆ นะครับเมื่อเขากินหมดนะครับในแต่ละครั้งก็ หว่านต่อนะครับเมื่อเริ่มอาหารเริ่มบางตาเราก็ หว่านต่อไปนะครับหว่านเพิ่มนะครับ แต่จะหว่านไม่เยอะทีเดียวเลยนะครับ ทำไมล่ะครับเพราะว่า ปลาจะกินไม่ทัน ส่วนหนึ่งนะครับสองก็คือ เมื่อปลากินไม่ทันก็จะทำให้อืดนะครับนะ อาหารจะเริ่มอืดแล้วก็จะ จมนะครับไม่น่ากินนะครับ นะสุดท้ายก็จะจมลงสู่พื้นบ่อซึ่งก็ จะทำให้บ่อเราเน่าเร็วขึ้นนะครับ เราเลี้ยงปลาเราต้องสังเกตปลาเราด้วยนะครับกินมากกินน้อย นะครับ ไม่ใช่ว่าให้ทุกวัน ทุกคาบ ทุกมื้อเนี่ยเท่ากันไม่ใช่นะครับเราดูพฤติกรรมการกินของปลา นะครับประกอบทุกครั้งนะฮะ การเลี้ยงปลาเราควรใส่ใจนะครับเพราะว่า เรา คือปลาเนี่ย มันร้องหรือมัน <coughs> ไม่เหมือนหมูเนาะถ้าหมูมันหิวมันจะร้องนะครับแต่ถ้าปลามันอยู่ในน้ำเนี่ย ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าปลาหมอเนี่ยเป็นสัตว์ เป็นปลาที่กินเนื้อนะครับถ้า เราให้อาหาร นะครับ หรือปล่อยให้เขาหิวนะครับเขาจะกัด กันนะครับ แล้วก็จะเกิด ปลาตัวเล็กๆก็จะเกิดความกลัวไม่กล้ามากินอาหารนะครับอันนี้รอบ2แล้วนะครับเริ่มอาหารเริ่มหมดแล้วนะครับ ก็หว่านไปบางๆนะครับ ขึ้นอยู่กับบางวันผมก็ให้3รอบ4รอบ5รอบนะครับ บางวันก็กินเก่งนะครับ ปัจจัยของการกินเก่งนะครับก็ มีหลายอย่างนะครับก็คือเรื่องอุณหภูมิ เป็นหลักเลยนะครับ แสงแดด ปริมาณออกซิเจนในน้ำ ตะกอนน้ำ น้ำเสียนะครับ ถ้าน้ำเสียปลาจะไม่ค่อยกินอาหารนะครับ นะถ้ามีตะกอนเหนือผิวน้ำเยอะๆปลาก็จะไม่ค่อยกินนะครับ น้ำสกปรกมีกลิ่นนะครับแบบนี้ปลาจะไม่ค่อยกินนะครับ นะเราต้อง สังเกตด้วยนะครับ นะ อากาศเย็นปลาจะไม่ค่อยกิน นะครับ อันนี้คือเท่าที่ผมเลี้ยงมานะฮะ ก็ลองฝึกสังเกตวันนี้ก็มาแบ่งปัน เคล็ดลับนะครับ นะ ในการ ให้อาหารปลานะครับ อาหารที่ผมให้นะครับเป็น เม็ดเล็กนะครับตอนนี้นะครับเม็ดเล็ก โปรตีน 30% นะครับ ผมใช้อาหารของบาลานซ์นะครับตอนนี้ก็ขึ้นเบอร์832นะฮะขนาดก็จะ เป็นปลาขนาด นี่นะครับ ถ้าเม็ดเล็กเกินไปก็ถ้าปลาโตแล้วเม็ดเล็กเกินไปก็ไม่ดีนะครับเพราะว่า ปลาจะอิ่มช้า นะครับทำให้เราเปลืองอาหารแล้วก็ ปลาหมอเนี่ย จริงๆนะ ถ้ามืออาชีพจากที่ผมสอบถามนะครับเขาเลี้ยงอยู่ประมาณ 4-5 เดือนนะฮะ ไม่จำเป็นต้องเร่งอะไรมากนะครับเพราะว่า เกล็ดปลานะครับนะถ้าอายุน้อยถึงแม้จะโตได้น้ำหนักแต่ว่าอายุน้อยเนี่ย เกล็ดปลาเขาจะอ่อนนะฮะเวลาเขาจับเนี่ย นะจะทำให้ แม่ค้านะครับที่นำไปขายเนี่ยคือเลือดมันจะออกตามเกล็ดนะครับ นะ เลือดมันจะออกตามเกล็ดนะครับเพราะฉะนั้นปลาที่อายุน้อยนะครับก็ไม่เหมาะที่จะ นำไปจำหน่ายนะครับโดยเฉพาะแม่ค้าที่ต้องไปนำไปขายตามตลาดสดอะไรทีนี้เราก็มาดูว่าพื้นที่ในแต่ละพื้นที่หรือรูปแบบการขายของเราเนี่ย เราจะขายให้ใครนะฮะ แต่ถ้าเราตักขายเลี้ยงขายเองนะครับ นะ สู่มือผู้บริโภคเองนะครับเราก็ ไม่จำเป็นครับตัวโตเราก็เร่งได้นะครับนะแต่เนื้อก็จะไม่ค่อยแน่นนะครับเนื้อจะลักษณะฟ้ามๆนิดหนึ่งนะและก็ไม่ค่อยได้น้ำหนักนะครับตัวโตก็จริงนะครับแต่เนื้อเขาหลวมนะครับ เพราะนั้นอันนี้ก็ เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับที่ อันนี้หมดอีกแล้วนะครับ ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับที่ ผมได้ เก็บข้อมูลมานะครับในเรื่องของอายุปลานะครับ บางคนก็ จะเลี้ยง ยาว 5 เดือนนะฮะ 150 วันเพื่ออะไรครับเพื่อจะผลิตไข่ เป็นปลาหมอไข่นะครับนะเพราะนั้นการให้อาหารก็ต้อง บริหารจัดการให้ดีนะครับ ถ้าเราอัดอาหารมากเกินไป นะครับโปรตีนสูง เกินไป นะครับก็จะทำให้ ต้นทุนการผลิตสูงนะครับการจำหน่าย นะครับ ในการจำหน่ายที่เราเลี้ยงลากระยะเวลาไป นานๆเนี่ยอาจจะทำให้ กำไรน้อยนะครับหรือขาดทุนนะครับการที่ปลาอยู่กับเรานานๆนะครับเราก็เสี่ยงนะครับที่จะเกิดโรคเกิดภัยแล้วก็ในเรื่องของ การเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนอะไร นะครับก็เป็นค่าใช้จ่ายที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับ บางคน แต่ก็มีจุดขายอาจจะเพิ่มราคานะครับปลาที่ เลี้ยง6 เดือน 5-6 เดือนเนี่ยปลาไข่อาจจะ เลี้ยง ราคาสูงขึ้น ขายในราคาที่สูงขึ้นก็ได้นะครับหรือ อาจจะบริหารจัดการในเรื่องของอาหาร ปริมาณอาหารที่เหมาะสมก็สามารถที่จะทำให้ เราสร้างกำไรได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็เป็นความยืดหยุ่นที่เราจะ ได้ ต้องเรียนรู้แล้วก็ต้องสามารถ จัดการ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะขายแบบไหนยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเป็น ความรู้ที่ผมได้เก็บ นะครับสะสมมานะครับ ซึ่ง ในการวางแผนในการเลี้ยงนะเป็นประโยชน์ในการเลี้ยงนะครับ วันนี้ก็นำคลิปนะครับมาฝากเพื่อนสมาชิก เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตาม ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะเป็น ความรู้เป็น ประสบการณ์ที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ